ผมชื่อเกษมแสงมณี ทำงานปัจจุบันนี้ตำแหน่งหัวหน้าแผนกหม้อไอน้ำ อายุงานก็ สี่สิบสาม ปีถึง สี่สิบสี่ ปี เพราะว่าเริ่มงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยา สองพันห้าร้อยสิบเก้า หน้าที่ของผม พอ เปิดหีบปีแรกก็เป็นตำแหน่งหัวหน้ากะ แล้วก็อยู่มาเรื่อยๆ จนปี สามแปด ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแผนก จนกระทั่งปัจจุบันนี้ หน้าที่หลักก็คือ เราก็ คิดงานปรับปรุงงาน แล้วก็ ทำงบประมาณดูแลลูกน้อง พิจารณา ความดีความชอบทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย บางทีก็อาจจะเป็นงาน นอกจากที่นี่ก็คือไปตาม สร้างโรงงานสิ่งที่ผมได้รับจากบริษัทนี้ก็คือ ความสุขในการทำงานอย่างหนึ่งสบายใจ แล้วก็เจ้านายก็เมตตา แล้วก็ให้โอกาสในการทำงาน แล้วก็มีรายได้ มีบ้านมีรถ ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีไปสองคน แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะเก็บ ไว้เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณไป ผมขอฝากถึงคนรุ่นหลัง ให้ที่พวกน้องๆที่อยู่ตอนนี้ ให้มีความขยัน แล้วก็หมั่นหาความรู้แล้วก็ตั้งใจรับผิดชอบในการทำงานมีทัศนคติต่องานที่ดีแล้วก็ ความสามัคคีคืออันดับหนึ่ง แล้วก็รู้จักเก็บออมเพื่อเอาไว้ใช้เกษียณหลังจากเราเกษียณออกจากที่นี่ไป เพื่อจะเป็นผลดีในตัวท่านตัวของน้องๆเองแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพของบริษัทไปด้วยในตัว ผมมีความสุขที่ได้ทำงานที่นี่ แล้วก็ชีวิตผมดีขึ้น ที่เพราะรายได้จากที่นี่จากการเก็บออม ชีวิตผมมีทุกวันนี้ได้เพราะเครือไทยรุ่งเรืองครับ